สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนตัดภาพพื้นหลังนะครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ รุ่นที่ผมใช้เนี่ยคือ photoshopCC นะครับ ในฝั่ง โอ เอส เอ็กซ์ นะครับ ฝั่ง Mac นะครับ ฝั่ง Mac กับฝั่ง Windows นะครับ เครื่องมือมันก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ ทำตามได้เลยนะครับ เข้าใจง่ายนะครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับ เด็กม หนึ่ง ยังทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ไปเปิดไฟล์งานขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์ Open นะครับ ไฟล์งาน โอเค อันนี้ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ นางแบบนะครับ ยังไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับ เดี๋ยวจะไปขอนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่ layer นะครับ layer เนี่ย มันจะมีกุญแจล็อกอยู่นะครับ ถ้ามันมีกุญแจล็อกอยู่เนี่ย แสดงว่ามันแก้ไขไม่ได้นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่กุญแจก่อนนะครับ เพื่อปลดล็อก layer นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะ ตัดจะต่อรูปเนี่ยครับ คือเราต้องสร้างเส้น selection ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องมือในการสร้างเส้น selection เนี่ย มันก็มีหลายแบบนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำตัวนี้ครับ Quick Selection Tool นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วมาปรับ brush นะครับ หรือหัวแปรงนะครับข้างบนนะครับ วิธีการปรับ brush นะครับ หรือปรับแปรงครับ แปรงเนี่ย จะต้องไม่ใหญ่กว่า วัตถุที่เราจะทำการคุม select นะครับ อันนี้น่าจะได้นะครับ เสร็จแล้วสังเกตดูนะครับ มันจะมีบวกกับลบนะครับ บวกคือการสร้างเส้น selection นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราสร้างไปแล้วมัน เกินขอบเลยขอบ ที่วัตถุที่เราต้องการนะครับ ให้เลือกเครื่องมือลบตัวนี้นะครับ อันนี้บวกก่อนนะครับ เสร็จแล้วทำการเริ่มคุมนะครับ โดยการ คลิกปล่อยนะครับ คลิกปล่อย คลิกปล่อย ถ้า รูปมันเล็ก วัตถุมันเล็กนะครับ ขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ โอเค จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค อ่า เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันเกินขอบออกมาเลยขอบออกมานะครับ เลือกเครื่องมือลบนะครับ เสร็จแล้วลบเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เราค่อยไปเก็บนะครับ เส้นผม เก็บให้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้ได้ละนะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่มนี้นะครับ select and mask นะครับ กดหนึ่งครั้ง โอเค มาดูตรง view mode ตรงนี้นะครับ view mode นะครับ กดความจริงมันเลือกได้หลายโหมดนะครับ นี้ผมจะเลือกเป็น overlay นะครับ มันจะได้ดูง่ายไหมครับ ส่วนไหนที่เราเลือกหรือว่าไม่เลือกนะครับ เลือกเป็น overlay นะครับ เสร็จแล้วมาตรง Edge Deletion ตรงนี้นะครับ ปรับขนาดนะครับ เสร็จแล้วปรับความ smooth ของแปรงนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียด อ่า เสร็จแล้วมาเลือก brush tool อันนี้มันเลือกไว้อยู่แล้วนะครับ สังเกตดูครับตรงไหนที่มันไม่เนียนนะครับ โอเค ขอบกางเกงนะครับ เก็บครับ สมมุติว่าเราเลือกเลยออกมานะครับ ไปเลือกที่เครื่องมือลบเหมือนเดิมครับ เก็บเข้ามาเหมือนเดิม บวกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เมื่อแก้ไขรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดในฝั่ง Windows นะครับ กด Ctrl J นะครับ เพื่อทำการ Copy ภาพเนี่ยไปอีก layer หนึ่งนะครับ ส่วนในฝั่ง Mac นะครับ กด Command J โอเค สังเกตดูตรง layer นะครับ อ่า นี้ผมจะปิด layer อันเก่าไปก่อนนะครับ ได้มาละนะครับ อ่าลืมนะครับ ตรงนี้มันมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ เลือก Quick Selection Tool นะครับ ปรับ brush ครับผม มันใหญ่ไปนะครับ กดปุ่ม delete โอเค ยกเลิกเส้น selection นะครับ Ctrl D แค่นี้นะครับ ง่ายไหมครับ วิธีการตัดภาพพื้นหลังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับจะเอาพื้นหลังอันใหม่มานะครับ มาประกอบงานนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ไฟล์นะครับ Open เลือกพื้นหลังมานะครับอยู่ไหนแล้ว ตรงนี้ดึงมา Control Command T นะครับ พื้นหลังมันใหญ่ไปนะครับ Shift นะครับ ลดขนาดลง เอาให้มันพอดีกับงานของเรานะครับ โอเค กดปุ่ม Enter ย้าย layer ของ Background มาไว้ด้านหลัง โอเค แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปประกอบงานต่างๆนะครับสำหรับวิธีการตัดภาพพื้นหลังนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ